ฟิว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 มาแล้วฮะนี่ฮะเฮียวัดปังตอทอนะครับยังไงฝากเจ้าของแบรนด์นี้ด้วยนะครับ เป็นเนื้อหมูนะครับ เนื้อไก่ที่อร่อยมากนะครับ แบรนด์ปังตอทองนะครับ นี่เฮียวัดเข้ามาลองที่ร้านเรานะครับ นี่อากิระนี่ <laughs> เดินเดินไปเข้าห้องน้ำ นี่ครับ ใส่ตัวไหนก็หล่อไปหมดฮะนี่ฮะอย่างว่านะเฮียคนหล่อใส่ตัวไหนมันก็สวยนะครับ ทุกตัวแหมแต่สังเกตตัวที่เฮียแกเลือกนะครับ สังเกตนะครับ แต่ละตัวเนี่ยมีแต่ตัวแบบหลักหมื่นหลักแสนนะครับ ตัวนี้ก็ Snoop Dogg ครับ ตัวเมื่อกี้เอเลี่ยนนะครับใส่พอดีทุกตัวครับ จะได้เสียตังค์ตัวไหนบ้างนะครับ นี่ อันนี้เป็น Incesticide ครับ จริง ๆ จบไปแล้วครับ แกเลือกทีละตัว สอง ตัว สาม ตัวนะครับ ซื้อเรื่อยๆครับ ซื้อทุกเดือนนะครับ กลัวเมียดุครับ กลัวเมียดุครับ พี่วัดกลัวเมีย นี่ครับ เนวาน่าตัวนี้ก็สวยมากๆเลย นี่แต่แต่แต่ละตัวนะดูแกเลือกครับ Megadeth Metallica นี่ครับ แต่สุดท้ายจบไปนะ มันเป็น Space Jam แล้วก็ Incesticide นะครับ win win ครับ happy ครับ